เกิง
16 เกิง
ถ้าบ่16เกิงก็16 500อ๋อ
สวัสดีครับ ป้าปอแม่พี่น้องมาพอราคางัววันนี้ ตลาดนัดภูทอง วันที่24 มีนา 2568 เป็นวันจันทร์เนาะ ตลาดเปิดทุกวันจันทร์ แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากได้งัว อยากได้งัวคัด งัวปู้ อยากแนะนำมาวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ มาเลือกงัวปู้งัวป่อเหียก่อน แต่สำหรับวันจันทร์นี่มันเป็นงัวปอก้าซื้อกันเนาะ
เอาไปจะได้ไป ไปจะชอบเนี่ย จะนี่เปิ้นบ่ชอบแล้วก็ดู หอมแถวก้นมันกะ
เนี่ยหลาน
ก้นมันยุ่งมันตุ้ยกะใจ
ลูกงามนะลูก งามเนาะ หลาน
เออ เปิ้นก็จะลดกะลดกะหลานเฮาอยู่ว่ะ
บ่ทันลดอะ ลากส่ง
ลากส่งกะมี ส่ง อยู่ที่นั่นน่ะ จ่ายพอละ 10 เท่าไหร่ครับพ่อ
16 เกิง
16 เกิง
ถ้าบ่16 เกิงก็16 500 อ๋อ
เอาจ่าย จ่าย เฮ้ย ว่าตัวไหน ถ้าจ่ายถูกใจ เออ
หลานนี่เนี่ยนี่
ว่ากัน เออ
ว่ากัน เอาหัวลูกไก่มา
เออ
เขาก็หล่นย้อนอย่างชื่อ
ก็ว่ากัน
ครับ อันนี้คือราคาฮ้องนะครับ 16,500 แต่ขายแต่ก็บ่ถึงครับ 13 14 15 เนี่ย อยู่ประมาณเนี้ย มาผ่องัวกันดีกว่าครับ ตี้เฮาฮู้กันเนี่ย ตั๋ว 11 ครับนี่ ลวดเลยครับ ตั๋ว 11 ตั๋วตังหลัง ตั๋วสุดท้าย ตั๋วขวามือนั่น งัวย่อนครับ บ่ถึงครับ 11 ลวดนี่ จะได้ขายตัวนี้ครับ สามตั๋วนี่นะ แม่งัวครับ แล้วก็อันนี้กู้แม่ลูกครับ กู้แม่ลูกนี่ 20 ป๋าย 20 ป๋ายก็จะได้ขายครับ อยู่กาดหั้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เห็นอยู่ตะกี้นะ เปิ้นขายได้ 25 เกิ่งครับ กู้นี่ ยังบ่ได้ขายจ้ะ งัวแม่ 30,000 มีแล้วครับนี่ <coughs> 30,000 ป๋ายนะ เขาขายนะ ตั๋วตกตั๋ว 32 ครับ 64,000 สองตั๋ว อ้วนครับ อ้วนใหญ่ โค้งใหญ่ นี่ก็งัวแสนแต่ก่อนครับ งัวแสนแต่ก่อนละตุ้ยละอ้วนนี่ได้อยู่นะครับ ตั๋ว 30,000 ป๋ายอยู่ กู้นี่นะ ตึงใหญ่ เป็นลูกบุบก็ได้ ลูกเลี้ยงก็ได้ แต่มันมีคนเลี้ยงเขาก็ขายเป็นลูกเนื้อหมดนะครับ เดี๋ยวนี้นะ อ้วนใหญ่หนา ย่อนๆ ครับ เขาเอาไปขุนต่อเนี่ย ปู้เหล่นี่ ปู้เหล่นี่ 20 อย่างปู้เหล่นี่ตั๋ว 40 นะครับนี่ ยาวๆ จัดละตั๋วแต่นี่ยังใหญ่อะ งัว 40 กู้นี่ก็ 80 80,000 ตั๋ว 40,000 นะครับนี่นะ งัวเหล่ราคาแฮงกว่างัวบราห์มันครับ เดี๋ยวนี้ ใผมีงัวเหล่ก็ติดต่อมาได้ครับ 0917162906 งัวนี่ครับ งัว 50 ตัวนี้ งัว 50 ป๋ายนี่ครับ งัวใหญ่ งัวป่อใหญ่ มีป้อพันธุ์มี 50,000 แล้ว แล้วก็งัวนี่เป็นงัวโค้ง งัวกะล็อกก๊อกแก๊ก มันจะถึงหมื่นครับ ตั๋วมันนี่นะ จะถึงหมื่น งัวน้อยก็บ่ถึง ตั๋ว 4,000 5,000 6,000 อยู่นี่ครับ แม่งัวถ้าผอมๆ จี้ก็บ่ถึงหมื่นนะครับ แต่อย่างงัวปู้เหล่ปู้น้อยจี้ขายดีนะครับ ตั๋ว 7-8 ปันก็มีครับ จี้นะ อ้วนๆ นะ นี่งัวน้อยครับ งัวลูกบุบสงกรานต์นะครับ บ่าเดี่ยวใก้สงกรานต์แล้ว เขาจะเอาลูกบุบไปบุบไปเชือดกั๋นกิ๋นสงกรานต์เนาะ นี่ก็ตั๋ว 2,000 3,000 เขาก็เริ่มทยอยเก็บกั๋นไปแล้วครับ นี่เฮามาผ่องัวแหลว งัวแหลวนี่เปิ้นได้งัวหมู่มาเนาะ แม่งัวเปิ้นก็ใค่ได้ 6,000 7,000 8,000 แล้วแต่สภาพงัว ตั๋วใดอ้วน ตั๋วใดผอมเนาะ กู้แม่ลูกตั๋ว กู้ 6,000 7,000 ก็มีครับ กู้แม่ลูกเปิ้นนี่ แม่ลูกก๊อกไทยจะนี่นะครับ เป๋นงัวหมู่เนาะ เปิ้นจักกั๋นมา แล้วแม่ลายแม่เลนนี่ แล้วก็แม่ตังหน้านี่ก็หมื่นป๋ายครับ ป๋ายเต้าใดบ่ฮู้ แต่งัวรุ่นนี้ก็หมื่นป๋ายครับ งัวหัวโล้นนี่ ตี้แม่ก๋างเนาะ แม่หัวโล้นนี่ขายไป 13 เกิ่งเนาะ งัวงาม มีใผอยากได้ครับ 13,500 13,500 เนาะ แล้วก็แม่ดำ เห็นกะก้นน่ะเนาะ แม่ดำนี่ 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 20,000 ครับ ซื้อมา 20,000 บ่ได้ขายครับเนาะ เปิ้นเอางัวอ้วนๆ ตุ๊บๆ อ้วนๆ แน่นๆ ก็เลยเอามาเลี้ยงในสวนนี่ นัดหน้าว่ากั๋นใหม่ครับ นี่นะ แม่นี่นะ โครงใหญ่ครับ แต่มันผอม